วัสดีค่ะพบกับ Jesstmp อีกแล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะก็จะมาทำเห็นกันอยู่แล้วใช่ไหมอะค่ะ ตามชื่อคลิปเลยจะมาทำเงาะลอยแก้วค่ะ ก็ไม่เคยทำเหมือนกันว่าเงาะลอยแก้วเขาทำยังไง วันนี้ก็จะทำเป็นครั้งแรกเหมือนกันค่ะ เงาะก็ใช้เงาะปกติเลยค่ะ แต่วันนี้ ไม่มีเงาะลูกใหญ่เลย มีแต่เงาะลูกเล็กไปซื้อมาได้แต่เงาะลูกเล็กอะเดี๋ยวลองทำดูว่าทำมาแล้วอะมันจะเล็กใหญ่หรือว่าอร่อยแค่ไหน มันจะเหมือนเงาะกระป๋องที่เราทานกันไหม ไปค่ะ ไปชมกันเลย โอเคค่ะ มาต่อกันค่ะ ต่อกันที่เราจะควานเงาะนะคะ เราก็ไม่มีมีดควานอ่ะเนาะ ก็ น่าจะปอกเปลือก น้อง แล้วก็ ผ่าเอาค่ะ เพราะว่าเราไม่มีมีดควานมีดเล็กๆเขาเรียกว่ามีดอะไรนะมีดแกะสลักเหรอที่เขาจะใช้กันนะ เราไม่มีก็เอาอันใหญ่ๆอันนี้เลย เราก็ไม่เคยทำเหมือนกันนะคะทุกคน แต่ก็ไปศึกษาวิธี จากใน YouTube มาแล้ว <laughs> มันไม่ได้ ทุกคนมันต้อง <laughs> อุ๊ย มันต้องมีมีดเล็กๆของจริงแล้วแหละ ไม่เป็นไรเรามีเงาะเยอะมาก ลองมาทำกันใหม่นะคะ อย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งท้อ โอ้ยอันนี้เก็บไม่ได้ นะคะเราก็จะควาน เอาแต่เปลือกมันนะคะ <laughs> ควานเอาแต่เนื้อมัน ควานเอาแต่เนื้อมัน แล้วก็เอาเงาะทิ้งเม็ดมันนะคะ มันยากนะทุกคน ใครว่ามันง่ายคือมันไม่ง่ายเลยนะ เนื้อมันจะเหนียวๆหน่อยอะ แล้วเราก็ยิ่งไม่มีเขาเรียกว่าอะไรอะไม่มีมีดเล็กๆอะคือไม่ได้เตรียมไม่ได้ซื้อมาเลยอะลืมไปเลยว่าเราไม่มี แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็ใช้มีดอันใหญ่ของเราได้ แกะไปเรื่อยๆ น่าจะได้อยู่ โอเคค่ะทุกคนสำหรับใครที่มีมีดเล็กๆก็เอาไปทำกันได้นะคะ แต่เราไม่มีมีดเล็กๆ โอเคค่ะทุกคน ไว้รอดูหมดนะคะ ว่าเราจะแกะหมดตอนไหน ยังไงก็ไปรอชมกันตอนที่แกะหมดดีกว่าค่ะ
네가 없는 이곳에서 나를 꺼내줘. 전에 그랬듯이 되어진 나침반이 허적대고 있어 난 아직까지.
You so far away, you so far away, you so far away, far away, you so far away, far away, far away.
เงาะมันไม่ค่อยสวย
นี่ค่ะ แล้วก็ควาน เม็ดออกไปเรียบร้อยแล้วก็เหลือแต่เนื้อมันนะคะ มันก็อาจจะไม่ค่อยสวยมากเพราะว่าเราไม่มีมีดแกะสลักเล็กๆเนาะก็ได้ประมาณนี้ค่ะ เราก็จะเอาเนื้อเนี้ยไปล้างก่อนล้างด้วยน้ำเปล่านะคะละลายน้ำเลย แล้วก็เอาไปต้มไปรอดูกันนะคะ
นี่นะคะรอให้น้ำเดือดแบบนี้นะ พอน้ำเดือดแบบนี้เราก็จะใส่น้ำตาลลงไปค่ะ 200 กรัมนะคะน้ำตาล นี่นะคะทุกคนหลังจากที่น้ำเดือดแล้วเราก็ใส่น้ำตาลลงไปแล้ว พอใส่น้ำตาลคนให้ละลายเสร็จแล้วก็ใส่เนื้อเงาะลงไปเลยนะคะ แล้วก็รอให้น้ำเดือดอีกรอบนึงค่อยปิดฝาค่ะ
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาดูหน้าตา นี่เห็นปะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาชิมให้ดูกัน คือทิ้งไว้ให้เย็นเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่มีกลิ่นอะไรเลย เหมือนเงาะที่เอาไปต้ม ใส่น้ำตาลหวานๆนุ่มๆแล้วก็กรอบๆด้วยมันมีนุ่มๆกับกรอบๆก็ไม่เหมือนเงาะกระป๋องนะคะ แต่ก็ อร่อยน่าจะทดแทนกันได้สำหรับหลายๆคนที่ชอบทานเหมือนกันก็ลองไปทำตามกันดูนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะ แล้วก็ถ้าอยากให้เจ๊ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย